สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ นิชิโนะนะครับกุนซือทีมชาติไทยยอมรับเสียดายที่ธีรศิลป์แดงดากองหน้าจาก บี ที ปทุมยูไนเต็ดมีอาการบาดเจ็บจนต้องตัดสินใจถอนตัวออกไป แต่ก็มีความเชื่อว่าผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันที่เหลือนะครับพร้อมพิสูจน์ตัวเองในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองที่ประเทศ ยู เอ อี เฮดโค้ชวัย หกสิบหก ปีรายนี้นำทัพช้างศึกกลุ่มแรกนะครับเดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาก่อนเข้าแคมป์ฝึกตัวในอีก สาม วันข้างหน้านอกจากนี้นะครับอดีตกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ยังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า นิชิโนะกล่าวว่า หลังจากที่เก็บตัวที่ไทยเสร็จนะครับเบื้องต้นเนี่ยในใจ อยากจะเอาผู้เล่นของไทยประมาณ ยี่สิบห้า คนนะครับเพราะสามารถเปลี่ยนแปลงผู้เล่นได้ทุกเกมแล้วก็ผู้เล่นทุกคนที่ไปนะครับจะสามารถทดแทนกันได้ทั้งหมด ตั้งแต่ สิบเอ็ด คนแรกจนถึงผู้เล่นสำรอง เรื่องของมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับถอนตัวออกไปเพราะเจ็บจริงๆแล้วก็เสียดายเพราะประสบการณ์และความสามารถของมุ้ยเนี่ยยังสามารถช่วยทีมได้เสมอแต่ทั้งนี้ก็เคารพในการตัดสินใจของมุ้ยนะครับและก็เชื่อมั่นว่ากองหน้าทุกคนที่เรียกมาไม่ว่าจะเป็นอดิศักดิ์ณัฐวุฒิ สุภชัย แล้วก็สุพนัทเนี่ยก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติและคิดว่าแฟนบอลไทยนะครับก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากทีมชุดนี้ ในขณะที่เป้าหมายของเรานะครับโฟกัสไปเกมต่อเกมจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ยังมั่นใจว่าเราดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนี่คือสิ่งที่นิชิโนะกล่าวปิดท้ายอย่างชัดเจน สำหรับข่าวต่อไปครับ ลำพูนจัดหนักต่อเนื่องนะครับเซ็นสัญญาสองอดีตแข้งทีมชาติเข้ารังลุยไทยลีกสอง บอสตานะครับพงศิริ ประธานสโมสรลำพูนเปิดตัวสองนักเตะนะครับ ประกอบไปด้วยแซมมวลปอคัมนิ่งแฮมและก็รณชัย รังสีโยนะครับแข้งใหม่รีกีอดีตทีมชาติไทยเข้ามาเสริมทัพเพื่อเตรียมลุยศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นี้ ความเคลื่อนไหวของตลาดการซื้อขายนักเตะ นักเตะไทยลีกของ ลำพูนวอริเออร์นะครับซึ่งเป็นทีมน้องใหม่ไทยลีกสอง ล่าสุดนะครับมีการเซ็นสัญญาคว้าสองนักเตะใหม่รีกีอดีตทีมชาติไทยอย่างแซมมวลปอคัมนิ่งแฮมในด่านจอมหนึกแห่งทัพสวัสดแคท นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี แล้วก็รณชัย รังสีโยนะครับอดีตดาวยิงทีมชาติไทยจากราชประชา เอฟ ซี มาร่วมทัพลุยศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้สำหรับแซมมอนปอคัมนิงแฮมนะครับรักษาประตูชาวไทยเชื้อสายอเมริกันนะครับผ่านการเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรต่างๆหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นเมืองทองยูไนเต็ดราชประชาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและก็ล่าสุดนะครับเฝ้าเสาให้กับนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี อีกทั้งยังเคยติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันสิบ ที่ประเทศจีนนะครับรวมถึงเคยถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ในฐานะตัวสำรองมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา ส่วนรณชัยรังสีโยนะครับเคยเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของสโมสรเอเวอร์ตันแล้วก็ได้ลงแข่งในลีกระดับเยาวชนที่อังกฤษในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า หลังกลับมาจากอังกฤษนะครับรณชัยเนี่ยค้าแข่งกับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตำรวจเมืองทองยูไนเต็ด บี อี ซี เทโรศาสนะ นอกจากนี้นะครับยังเป็นหนึ่งในนักเตะของสโมสรไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ชุดคว้าแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก ได้เป็นสมัยแรกของสโมสรและก็สามารถคว้าแชมป์ไทยลีกกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดอีกทั้งเนี่ยยังเป็นเจ้าของสถิติผู้เล่นที่ยิงเร็วที่สุดในการแข่งขันโตโยต้าไทยลีกครับเพียง สิบสี่ วินาทีแล้วก็ยิงประตูได้มากที่สุดในลีกหนึ่งนัดการแข่งขันไทยคม เอฟ เอ ครับ ที่ ห้า ประตูเดี๋ยวล่าสุดนะครับเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งพาราชประชาเลื่อนชั้นนะครับได้สำเร็จนะครับโอ้โหโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับทั้งสองแข้ง สำหรับข่าวต่อไปครับทีมดังไทยลีกแถบตะวันตกนะครับยื่นขอยืมสหรัฐ ปองสุวรรณนะครับแบ็กซ้ายเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดมาร่วมทัพความเคลื่อนไหวของต่อพิฆาต พีทีประจวบ เอฟ ซี นะครับทีมดังในไทยลีกหนึ่ง เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือโดยมีการดึงเอามาซามิทากินะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นเข้ามาคุมทัพแทนที่โค้ชวังทวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลนะครับกุนซือที่คุมทีมมายาวนานมากกว่า ห้า ปีเพราะมีการเดินหน้าเสริมทัพนักเตะเข้ามาสู่ทีมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดนะครับ มีรายงานว่า พีทีประจวบเนี่ยกำลังเดินหน้าหาแบ็กซ้ายคนใหม่ของทีมโดยมีการเล็งคว้าตัวสหรัฐปองสุวรรณนะครับซึ่งเป็นแบ็กซ้ายจากเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดมาร่วมทัพโดยรายงานยังระบุว่าบอร์ดบริหาร พีทีประจวบเนี่ยได้มีการยื่นเรื่องถึงเดอะแรบบิทเพื่อขอยืมตัวของแบ็กซ้ายรายนี้เพื่อมาร่วมทัพแล้วอีกด้วย สำหรับสหรัฐปองสุวรรณนะครับถือเป็นแบ็กซ้ายเด็ดปั้นของเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ด บีจีปทุมยูไนเต็ด แล้วก็จะสามารถก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะปล่อยถูกยืมตัวให้กับเชียงใหม่ เอฟ ซี เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะดึงตัวกลับมาใช้งานตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า พร้อมกับมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มาครองได้เป็นครั้งแรก ในการลงสนามช่วยทีมทั้งหมด ยี่สิบสาม นัด อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้นะครับ The Rabbit บี จี United ได้มีการเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาสู่ทีมอย่างต่อเนื่อง ทั้งยอดรักนาเมืองรัก และก็ดึงอภิสิทธิ์สุรถา จนรวมถึงออเนสโตภูมิผานะครับที่กำลัง จะเปิดตัวจนทำให้มีรายงานจากสหรัฐปองสุวรรณอาจจะถูกถ่ายไปอยู่กับทีมพันธมิตรอย่างราชประชา เอฟ ซี จึงทำให้ พี ที ประจวบต้องการยืมตัวมาใช้งานล่าสุด สำหรับข่าวต่อไปครับ เบนจามินตันนะครับลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและก็ตรวจสอบใบอนุญาตสโมสรสมาคมกีฬาฟุตบอลโดยคาดว่าน่าจะไปรับตำแหน่ง ซี อี โอ สมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามแล้วก็วีลีกเวียดนาม ตามที่ก่อนหน้านี้นะครับราวช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสื่อเวียดนามมีการเปิดเผยว่าเบนจามินตันนะครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและก็ตรวจสอบใบอนุญาตสโมสรสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ปรึกษาบริษัทไทยลีกจำกัดชาวสิงคโปร์นะครับ เตรียมลาตำแหน่งในเมืองไทยเพื่อย้ายไปทำงานในสมาคมฟุตบอลเวียดนามในตำแหน่งผู้อำนวยการทั่วไปแล้วก็หัวหน้าคณะกรรมการผู้จัดการฟุตบอลวีลีกของเวียดนาม ผู้สื่อข่าวนะครับมีรายงานว่าเบนจามินตันได้ลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและก็ตรวจสอบใบอนุญาตสโมสรสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วในเบื้องต้นนะครับเจ้าตัวให้เหตุผลว่าจะกลับไปช่วยงานสมาคมกีฬาฟุตบอลสิงคโปร์จากการรายงานดังกล่าวคาดการณ์ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะเข้ารับงานบอร์ดบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามพร้อมควบตำแหน่ง ซี อี โอ ของ วีลีก เวียดนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ